สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปที่เรา ฟื้นต้นนะครับ การฟื้นต้นเนี่ยนะครับหลักๆก็หลังตัดลูกเราตกแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่ง อันนี้กิ่งที่ ผมทำการขึ้นนะครับ ตัดแต่งกิ่งเนี่ยผมก็จะกองไว้เป็นปุ๋ยด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ อาอาจจะทิ้งไว้ด้านล่างก็เลยเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ทำอะไรนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ก็ให้ปุ๋ย วันรุ่งขึ้นนะครับ ผมให้ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็ ผสมกับ เคมีอ่ะผสมกับอินทรีย์นะครับ อินทรีย์อินทรีย์ก็จะเป็นสูตรฟูวิกฮิวมิกนะครับ เม็ด มันจะเป็นเม็ดสีดำๆนะครับ สีดำๆจะเป็นอินทรีย์นะครับ กระสอบมันจะถูกกว่านะครับ ผมหว่านไป คนละ คนละครั้งกันนะครับอ่าคนละคนละครั้งกันหว่านยูเรียไปก่อน แล้วก็พอดีมันอยู่คนละกระสอบครับ ไม่ได้เอามาผสม ก็เลยหว่าน ตามๆมันไปนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ผ่านมาสัก น่าจะสองสัปดาห์ได้แล้วครับสองสัปดาห์ได้แล้ว มาดูว่า ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเรากระตุ้นทางล่างนะครับ อ่านี่ก็แต่งกิ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ ยอดเริ่มมานะครับ ยอดนี้แหละนะครับ เรานับเป็นยอดที่หนึ่งนะครับ ยอดที่หนึ่ง อ่าทุเรียนที่จะเอาลูกในปีหน้านะครับ เราต้องเราต้องสร้างยอดใหม่สองชุดใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบชุดที่หนึ่งนะครับถ้าเขาแตกมาทุกข้อใบนะครับเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยนะครับ ใช้ได้นะครับ ใบชุดที่หนึ่งเนี่ยโอเคก็ ผ่านนะครับ ถือว่า เดี๋ยวสัก สองสามวันก็ พ่นยาแมลง นะครับพ่นยาแมลงเลยนะครับ เดี๋ยว ให้เขาขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าพ่นยาแมลงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ร่วมกับกระตุ้นด้วยสาหร่ายนะครับผสมยาแมลงผสมสาหร่ายผสม ยูเรียด้วยนะครับสักครึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรก็กระตุ้นที่ยอดเนี่ยนะครับ กระตุ้นให้เขาแตกออกมาเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้น ก็อันเป็นว่า เสร็จนะครับใบชุดที่หนึ่ง แล้วก็เราจะพ่นยาแมลงอีกครั้งหนึ่งในใบชุดที่หนึ่งก็คือตอนที่ใบเป็นระยะหางดาบนะครับ เป็นใบดาบเนี่ยฝักดาบนะครับ ก่อนที่เขาจะกางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นยาแมลง ผสมกับสาหร่ายก็ได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามีปุ๋ยน้ำสูตรเสมอก็ผสมไปด้วยนะครับ เพราะว่า จะทำให้ใบข้อใบเนี่ยเขาจะยาวนะครับยาวแล้วก็ใบก็จะมีพื้นที่ กว้างนะครับ ขยายใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็จะมี หน้าใบที่กว้างขึ้นนะครับก็ผสมปุ๋ยน้ำสูตรเสมอไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็แล้วดูทำหน้างานถ้าไม่มีแมลงอะไรเราก็ไม่ต้องพ่นนะครับ รอใบกลางเข้าสู่เพสลาดนะครับ อ่าตอนใบกลางแล้วก็ ตบท้ายด้วยปุ๋ยสูตรเสมออีกรอบหนึ่งนะครับในใบชุดที่หนึ่งนะครับเพื่อ สร้างความสมบูรณ์ของใบนะครับอ่า ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับอ่าตบท้ายด้วยปุ๋ยสูตรเสมอทางดินนะครับทางดินอีกรอบหนึ่งเมื่อใบกลางนะครับ ที่เหลือก็ชิวๆเลยนะครับรอบเนี้ยอ่า อันนี้ตัวอย่างนะครับผมทำให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆ แล้วก็โพสต์ล่าสุดที่เขียนไว้ในในในเพจเนี่ยนะครับก็ต้องต้องอ่านทำความเข้าใจนะครับสักสองสามรอบน่าจะเข้าใจขึ้นนะครับ บางท่านก็อาจจะงงๆเนาะชุดใบนับยังไงทำยังไง ทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะได้ใบหนึ่งเยอะไม่เยอะเนี่ยอยู่ที่เรา สอยแขนงนะครับว่าเราจะตัดแต่งกิ่งเนี่ยเป็นแบบ ก็คือ เยอะนะครับเยอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเอาออกเยอะก็คือกิ่งเสียกิ่งแขนงอะไรเอาออกหมดนะครับดูดิโล่งๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีแทบไม่มีแขนงเลยนะครับ สองสัปดาห์ผ่านมานะครับ อ่านู้แขนง แขนงเก่านะครับผมวันนั้นมันเอาอ่อนๆผมไม่เอาออกนะครับ อ่าแล้วก็ปรากฏว่ามีดอกด้วยนะครับมีดอก มีดอกช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามันมีกระทบหนาวเพราะว่าต้นนี้เขาไม่ออกดอกนะครับออกดอกมานิดนึง ร่วงนะครับร่วงเป็นพื้นดินทรายนะครับแล้วก็ออกดอกยากนะครับต้นนี้ ผมก็เลยทำการตัดแต่งไปเลยนะครับ ตัดแต่งไปเลยแต่เราจะไม่ไม่ทำหมดนะครับปกติจะทำพร้อมกันหลังจากตัดลูกนะครับ เนี่ยนะครับโซนนี้ก็เป็นพวกติดลูกไปนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับใบชุดที่หนึ่งได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ พอใบแก่เนี่ยเราก็ กระตุ้นนะครับกระตุ้น กระตุ้นทางดินอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะก็ทำเหมือนกับใบชุดที่หนึ่งเลยนะครับกระตุ้นเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ พอใบกลางนะครับกระตุ้นทางดินเราจะใช้สูตรเสมอนะครับกระตุ้นทางดินแล้วก็ทางใบก็ใช้เหมือนเหมือนใบชุดที่หนึ่งเลยนะครับเหมือนกันเลย พอเขาออกมาก็ แล้วก็ พอใบเข้าสู่เพสลาดอ่าเราจะ ใบชุดที่สองนะครับอ่ะ คนที่ทำใน ในให้เขาออกตามธรรมชาตินะครับก็คือทำชุดใบเหมือนกันเลย นะครับ ที่เหลือก็พอใบเพสลาดนะครับ ถ้าปีไหน ต้นเราสมบูรณ์น้อยนะครับผมจะให้ทางดินด้วยสูตรเสมอตอนใบเพสลาดแล้วก็ ตบท้ายด้วย แปดยี่สิบสี่นะครับ อ่าแต่ถ้าใบที่หนึ่งเราสมบูรณ์เนี่ยผมจะให้แปดยี่สิบสี่เลยนะครับอ่าผมจะใส่แปดยี่สิบสี่เลยในใบชุดที่สองนะครับ ใบชุดที่สองพอใบหนึ่งกลางหมดใบชุดที่สอง อ่า ยอดมาลักษณะแบบเนี้ยอ่ะผมก็จะใส่แปดยี่สิบสี่เลยนะครับทางดินหนึ่งครั้งที่เหลือก็ทางใบก็ ทำตามปกติเลยนะครับ แล้วก็พอใบกลางชุดที่สองเราก็สะสมอาหารไปนะครับอ่าสะสมอาหารก็ใช้ สูตรตัวหน้าต่ำกลางท้ายสูงนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยเหลว ร่วมกับทางใบธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้นะครับ จัดเต็มไปเลย ใครอยากใช้สูตรแบบไหนสูตรเฉพาะตัวหรือไม่มีหรือหาไม่ได้หาไม่เจออะไรก็ทักมาถามนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็หลักๆก็ น่าจะไม่งงเนาะน่าจะไม่งงผมว่า ที่เหลือก็เป็นกระบวนการจัดการตามหน้างานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ